ขุดได้ในนี้เราเอาหากตรงนี้ออก
เอาหากออก
เอาหากออกน้อยหนึ่งนี่เราถือว่าเราตัด
ตัดหันเลย
ประมาณ3 นิ้วนี่แหละ
3 นิ้ว เทิงๆเนี่ยตัดถิ่มเลย
โอ้ถึง
6,500โอ้ถือว่า
ราคา12 นี่ยัง 7,000เลยเด้
ได้ราคาดีด้วยเนี่ย ราคา2-7,000
ราคา12น่ะ
<laughs> คนทางใดมาซื้อส่วนหลายนี่อันนี้เนาะคือกาที่เฮาเว้าถึง จะซักเอาแบบนี้ เนาะลกหญ้าดินสวนเนาะหรือว่าไถก็แล้วแต่ แล้วก็ ซักกาเป็นหลุมเป็นหลุมคล้ายๆว่าดำไห้เนี่ยนะ แต่ว่าคนสมัยก่อนน่าจะฮู้ว่าดำไห้แบบใด คือท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่เมืองลองซานแขวงไชสมบูรณ์ ซึ่งว่าเมืองลองซานนี่ก็เป็นเมืองภูดอย เมืองภูเพียง ซาลาวเอิ้นว่าเมืองภูเพียงเพราะว่า อยู่ในตัวเมืองจะอ้อมรอบด้วย ภูผาป่าไม้แล้วก็บ่อนที่บ้านเรือนตั้งอยู่เนี่ยจะเป็นดินเพียง และอยู่ในเมืองนี่ก็ ประชาชนก็ทำหลายอาชีพเนาะนับตั้งแต่เป็นพนักงาน ทำอาชีพค้าขาย แล้วก็เป็นชาวกสิกรเนาะปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ แล้วก็อาชีพต่างๆที่ประชาชนเขาเจ้านิยมเฮ็ดก็ ส่วนหลายแถวนี้จะเป็นเกี่ยวกับ การปลูกยาง นอกจากเฮ็ดนาแล้วก็มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เขาเจ้ามักเฮ็ดก็คือนี่ จะมีสวนยาง นี่แม่นเป็นบ่อนก้าเบี้ยยาง แต่ว่าบ่อนปลูกแท้ๆจะเป็นอีกจุดหนึ่ง ซึ่งว่าถ้าว่าเราขึ้นไปตามเส้นทาง ADB9 ขึ้นไปทางภูคำ เราจะเห็นสวนยางอยู่ตามแคมทางโอ้หลายคัก อยู่แถวบ้านเชียงมีหั่น หลายขนาด และมื้อนี้เนาะเราจะพามาเบิ่ง อาจจะบ่ได้ลงลึกส่วนใดส่วนหนึ่งแต่ว่าจะพามาเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ภายในเมืองนี้ นี่คือ หนองเลี้ยงปลาเด้อนี่ที่เอาปลานิลมาปล่อย ทางนั้นเนาะทางนั้นจะเป็นสวนกาเบี้ยยาง เขาเจ้าจะมาเช่า จุดนั้นก็แม่นคือกันที่เขาเจ้ามาเช่าเป็นสวนกาเบี้ยยางคือกัน ค่าเช่าเนี่ยก็ตกอยู่เดือนละไอ้บ่แม่นเดือนปี เป็นปีเนาะเช่าเป็นปี ปีละประมาณ4 ล้าน ปีละ4 ล้าน 4 ล้านกีบ เนื้อที่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใด ประมาณส่ำ จากจุดนี้เนาะไปฮอดเถียงนั่นแหละ อาจจะกลายไปหน่อยหนึ่งกลายเถียงไปหน่อยหนึ่ง กลายตูบนั้นไปหน่อยหนึ่ง ประมาณ4 ไร่นา แต่ว่าผู้ใดมีดินก็แสดงว่าก็มีรายได้จากดินเนาะ เราบ่ได้ปลูกเองก็อาศัยเขามาเช่าดิน อันนี้เป็นหญ้าสำหรับให้งัวให้ควาย วันนี้บรรยากาศอยู่ชนบทก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะอยู่ที่ ชนบทของประเทศลาว หลังจากที่เราพาไป เลาะไปชม อยู่ภายในเมือง ในเมืองก็อาชีพก็ เขาเจ้ามัก ค้าขายเนาะ แล้วก็เป็นพนักงาน อันนี้คือ เกี่ยวมาเฮ็ดนาแล้วเด้อนี่อันนี้อยู่ในช่วงเดือนท้ายเดือนหา ท้ายเดือนหาปี2022แล้ว ถือว่าน้ำเต็มให้นาเบิดแล้วนี่เนาะ ฝนตกลงมาดีขนาดนะ เราก็เกียมลงนาแล้วนี่ มีแต่รอถ่ากา อยู่หันจะมีกาเนาะจะน้อยพาไปเบิ่งกา กาอยู่แถวนี้ก็เจ้าเฮ็ดต่างจากอยู่แถว บ้านเฮานะแถวสะหวันนะเขต แตกต่าง แถวนี้ก็เจ้าจะมักซักเอา จะน้อยพาไปเบิ่งการซักกาของเขาเจ้า คือถ้าว่าอยู่สวรรค์นี่เขาจะหว่านกาใส่ตามไหนาแบบนี้เนาะ ไหนาใหญ่ๆนี่แหละ หว่านใส่ไหนาเลยแล้วก็ลก เวลามันใหญ่ลกไปดำ นี่คือสวนครัวของแม่เฒ่าได้นี่ เพิ่นปลูกหมาก โตน พอได้แกงกินเนาะหลายได้เป็นหมากหลายๆ ทางนั้นก็มีหมากบวบเนาะหมากบวบแน่ ถ้าว่าอยู่ในช่วงฤดูฝนนี่ อากาศมันจะแจ่มใสและเราก็สามารถเห็นแนมเห็น เราจะสามารถแนมเห็นภูผาป่าไม้ได้ อย่างชัดเจนสวยงาม แล้วก็สิเห็นเมฆ เฟืออยู่ตามหัวภู เราสิพามาเบิ่งกา บางคนก็สิแปลกใจว่าเอ้ากาซื่อก็สิพามาเบิ่ง เพราะว่าอยู่นี่หั้นนะ อยู่ที่ลองซาน อยู่ที่เมืองลองซานนี่เขาเจ้าจะเฮ็ดแตกต่างจากทาง ทงเพียง คือเฮาเว้าเนาะว่า เขาเจ้าตกกา ใส่ ไร่ บ่แม่นใส่ไร่นาคือ แถวทงเพียง โอ้ ปลูกหญ้า จากสวนหญ้าตัวนั้นเนาะขยายมาพี่อีก จะน้อยเอางัวเข้ามาปล่อยอยู่บ้านเอางัวมาเลี้ยงอยู่บ้าน สามารถเอาหญ้านี่ให้งัวกิน อันนี้สวนสาลี ปลูกพอได้ กิน ปลูกหน่อยเนาะอันนี้ของไม่เฒ่า โอ้ซึ่งไข่นี่แพร่หลายขนาดเลยนี่ โอ้ซึ่งไข่ สมุนไพรแหละนี่ ใส่แกงใส่หยังนี่นะ บ่ต้องซื้อเนาะปลูกเอาเองเลย แต่ว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียง อยู่นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่ง เบิ่งสวนยางไปนำแล้วก็เบิ่ง ผลปลูกแนวอื่นไปนำเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็สวนกาเบี้ยยางคือกัน อันนี้ก็ถือเขาเจ้าเซาคือกัน กว้างใหญ่ได้สวนนี้สวนหนึ่งต่างหาก สวนนั้นก็ต่างหาก เขาเจ้าจะต่อเนาะมีคนหับต่อ เพราะว่าย่างนี่ ก่อนสิไปปลูกต้องได้ต่อยอดก่อน โอ้มีคนอยู่ได้ได้ยินเสียงคนอยู่ เดี๋ยวหาทางเข้าไปกันเนาะ ไปลิ้นน้ำเขาเจ้า แต่ว่าตอนนี้ สิพามาเบิ่งกาก่อน อยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่ตามธรรมชาติกะ เบิ่งธรรมชาติไปก่อน นอกจากสิปลูกสาลีแล้วก็มีกล้วยเด้ เฮ้ย มันตึงพ่อเลยเด้นี่นะ ตึงพ่อไปบ่มเลยเด้นี่ หวีนี่ กล้วยนี่แพร่ขยายดีขนาดนะ ปลูกแป๊บเดียวนี่เกิดลูกไว้หลาย อันนี้เนาะคือกาที่เราเว้าถึง อันนี้มันอยู่เทิงแบบ เป็นดินสวนนะ เพราะว่าปกติอยู่ทงเพียงเขาจะ เฮ็ดกาใส่ไหนาแบบนั้นเนาะ ไหนาที่ว่ามันสูงๆบ่ถูกน้ำท่วมหลายนะ จะหว่านกาใส่หว่านเลยได้ หว่านปรับดินมัน เพียงแล้วก็หว่านกาใส่ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าจะซักเอา แบบนี้ เนาะลกหญ้าดินสวนเนาะหรือว่าไถก็แล้วแต่ แล้วก็ ซักกาเป็นหลุมเป็นหลุมคล้ายๆว่าดำไร่เนี่ยนะ แต่ว่าคนสมัยก่อนน่าจะรู้ว่าดำไร่แบบใด คือเขาจะมีไม้ซัก เป็นหลุมเป็นหลุมแล้วก็ปอนเม็ดข้าวลงแล้วก็อัดไว้ แบบนั้นแหละ แต่ว่านี่เขาเฮ็ดกาเนี่ยมันเขาซักเอาคล้ายๆซักไร่ แต่ว่าจะใส่ลายเนาะ ใส่ลายได้ แต่ว่าซักไร่มันจะเขาจะใส่แบบพอดีให้มันเป็นกอเป็นกอนะ แต่ว่านี่เขาใส่ลาย ก็ซ้ำนี่ก็เพิ่นก็คาดว่าพ่อหน้าแล้วนี่ ประมาณซ้ำตะกร้าหนึ่งหั่นแหละ ใหญ่เติบอยู่ ตอนนี้เราเข้ามาใน สวนกาเบียยางเขาเจ้า ตามที่หูเนาะดินตอนนี้ก็เป็นดินของพี่น้อง ทั้งเมียแหละ แต่ว่าคิดว่า มีคนมาเช่า เพื่อปลูกเบี้ยยางไว้ขาย ไปถามมันก่อนเนาะราคาเบี้ยยางนี่เท่าไหร่ ทั้งพุ่นก็แม่นเฮือนอีก คือตามที่เขาเจ้าเล่ามาก่อน แถวบริเวณนี้จะเป็นบ้าน วังหลวงเมืองล่องซาน แต่ว่ามีช่วงหนึ่ง น้ำซ่านขึ้นหลาย แล้วก็ถึงน้ำท่วม เขาเจ้าจึงย้ายบ้านเนาะย้ายยับขึ้นมาทางนี้ อยู่ตามแคมทางหั่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮือนอยู่แถวพี่เบิดน้ำบ่ท่วมมันนี่มันสูง โอ้ใส่คันโฮมงามแถว คันโฮมสีสันสดใสแท้ ต่อเบี้ยย่างวะ เบิ่งแหน่เด้อ เบิ่งวิธีการเฮ็ดเฮ็ดได้ได โอ้เฮ็ดไป
แล้วก็บอกว่านะเกินเนี่ย
ตามทางนี่วะ
เนี่ย จ้าเหรอ
ขอเบิ่งแหน่เด้อ เออตัวนั้นวะที่เอามาใส่ เบี้ยเท่าไรนี่
ฮะ
ค่าเฮามาติดนี่
เออ สิบ่หาได้เลยอันเนี้ย
ฮะหกโอ้บ่แม่น5,000วะ600กีบ ต่อต้นหนึ่ง โอ้ ก็คักแล้วบ่นี่เฮ็ดอยู่ในห่มเนาะ แป๊บเดียวก็ได้นะ ต้นหนึ่งเนี่ย600เบิ่งกันเด้อ เฮาลอกนี่ออกเนาะ
อืม
เออมีมีดเนาะมีมีด
ก็
นี่ปาดนะปาดให้สิ
ตัวก็ได้
ปาด ปาดปาด ปาดต้นที่ปลูกไว้แล้วนี่ แล้วก็ไปเอาตาอยู่บนนั่นนะ บนต้นเก่ามันนั่นน่ะเนาะแม่นวะ ต้นเก่า มาลอกตัวนี้ออก มัดถุงยางใส่เนาะ ติด ติดแล้วก็เขียนไว้ โอ้ง่ายๆนึงอันนี้นะ อีกโดนปานใดมันสิปงอันนี้ปงมันจังติด
สามมือก็ได้
เศร้าเมื่อ
ได้
จักร้อยเจ้าเฮ็ดได้จักร้อยต้น
มื้อหนึ่งให้วะ ได้ห้าหกเลยก็ได้
500โอ้ได้หลายได้เนาะ <laughs> แต่ว่าเฮ็ดเบิดสวนแล้วก็เบิดเนาะ อันนี้บ่แม่นสวนเจ้าแม่นบ่
บ่
เจ้ามาหับติดเนาะ
อืม
เหมือนเจ้าของเดียวกับสวนนั่นวะ สวนฝากนั่นนะ เจ้าของเดียวกันบ่กับเจ้ามาเซานี่
นี่
ได้มื้อละ500ต้นหนึ่ง600เอ้ยบ่5 6 30โอ้ได้หลาย รับเหมา2คน กับลูกบ่มีลูกมานำ <laughs> มีลูกน้อยมานำ ตัวนี้ก็คือ จากต้นเก่ามันบ่อันนี้จากต้นใหญ่วะตัวนี้
เขาเอ็ดไม่ทันนะ
ตัวพันธุ์มันนี่ เอามาจากต้นใหญ่ที่เฮาปลูกเฮากรีดเอาแล้วหั่นวะ
อืม
ถือว่าต้นน้อยๆนี่มัน เอาแกนมาปลูกนี่ แกนมาปลูกแล้วเอาตัวที่อยู่ในต้นใหญ่มันนะมาติดตาเอา บ้านชุมเจ้าอยู่ไส
ไหนก็
บ้านเจ้าอยู่ไส
ยกสอนะ
หินสอ ทางออกทางใดวะนี่ มาทางนี้ออกได้บ่
ได้อยู่
เพราะว่าเขาเจ้า อ้อมหัวไว้เบิด สิออกไปก็ต้องหาทางออกได้บ่นี่กลับทางเก่าก็ได้อยู่ ได้ปีนหัวเนาะได้ปีนหัวเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดหัวไว้อย่างดีเลย ย่าน มีงัวมีควายเข้ามา ทำลายเครื่องปลูกของฝัง แม่นเบิดนี่ก็สวน กาเบี้ยยางหมดเลยนี่ เห็นบ่ออกแล้วเนาะ เห็นบ่ออกจากสวนแล้ว อยู่นี่จะมีทาง รถไถ รถกระบะมาก็ได้สำหรับมาแก่เอาเบี้ยเพราะว่าอยู่จุดนั้นก็ เป็นตูบก็เจ้าสำหรับพักอาศัยอยู่โอ้ถือว่าสร้างรายได้หลายได้นี่ ขนาดคนที่มาติดตาซื่อๆเนี่ยก็ยัง ต้นน้อยๆหนึ่งเนาะ ได้600กีบละ600กีบถือว่าคิดว่า มันเฮ็ดแป๊บเดียวนะ ถือว่าได้หลายได้ ถ้าว่าลงไปเนี่ยก็เป็นน้ำซ่านเนี่ย แค่น้ำซ่านเลย อยู่นี่จะมีดินหลายเจ้าเนี่ย มีสวนยางปลูกหญ้าเนี่ยหญ้าสำหรับ ให้งัวให้ควายให้สัตว์เลี้ยงนะ หญ้าพันธุ์ แบบนี้นะ ได้หญ้าที่เขาจะเอาปลูกไว้เนาะปล่อยงัวเขาไปกินได้เลย มันอิ่มเนาะ หญ้าลายมันอิ่มดีพี่ดีนะมาปล่อยซะนี่ ปลูกสลีหลายเนาะ สวนสลี มันถ้าไปขายเบี้ยเท่าไหร่เนี่ย
โอ้6,500นะ
ต้นหนึ่ง6,500 ติดตายางเรียบร้อย
เจ้าเจ้า
ติดตาเรียบร้อย
เดี๋ยวนี้ ปีกายนี่5,000ปีกายนั้นเบี้ยหนึ่งนะ
ปีนี้ขึ้น6,500
ปีนี้ถือว่าก็เจ้าว่าเงินบาทมันขึ้นจับมันบ่เด้อเงินบาทมันไม่ได้อยู่ในประเทศเฮานี่นะ คนเราเฮามันใช้เงินกีบบ่เว้าแต่เงินกีบเว้าแต่เงินบาทโอ้ยเบื่อ
<laughs> ไปซื้อซาลาเปาเขายังว่าเงินเหรียญขึ้นราคาคือกัน
ซื้อน้ำมารอซื้อสินค้าตลาดท่านคุณว่าโอ้ยเงินบาทมันขึ้นเด้อเดี๋ยวนี้อาหารนั้นเป่าหนึ่ง200,000 ไปแล้วโอ้ยเจ้าสิไปตีใส่เงินบาท
<laughs> เออถอนละวะนี่ถอนละวะนี่สิไปขายละวะนี่
ถอนเลยเด้
ฮะ
ถอนแล้วเราจะได้สิตัด
เออสิไปขาย โอ้เข้าไปยากเนาะ อันเฮาตัดอยู่บ่อนใดอันข่อยไปเบิ่งเมื่อกี้ก็เจ้าตอเนาะ เฮาเอิ้นตอหรือเอิ้นติดวะเฮาเอิ้นได้ใดเออขอเบิ่งแหน่ขอเบิ่งแหน่
ในกรณีนี้เนาะถือว่า
มีคนอยากเบิ่งเออนี่
หากนี้เราถือว่าจะได้เขา ขุดได้ในนี้เราเอาหากตรงนี้ออก
เอาหากออก
เอาหากออกน้อยหนึ่งนี่เราถือว่าเขาตัด
ตัดหันเลย
ประมาณ3 นิ้วนี่แหละ
3 นิ้ว เทิงๆเนี่ยตัดถิ่มเลย
โอ้ถึงนี้พอเอาเลยตัดประมาณ 3 นิ้วแล้วเราก็เจ้าไป3หรือว่าก็เจ้าไปปลูกแล้วปลูกซ้ำนี้
เออ ไปปลูก
แล้วตามันนี้เราตาสีเขียวตรงนี้เราเขาขันติดแล้วถือว่ามัน ขึ้นเลย
เออนี่อันนี้ติดแล้วเนาะ
ติดแล้วนี่เนี่ย
เออคิดว่าต้องถามันปงออกมาบ่ต้อง
บอก อันถ้าหากว่าเจ้าของที่ว่าสิเอาไปปลูกนี้ได้คือกัน เพิ่น <coughs> หลังจากนั้นเราถือว่าเพิ่นว่าอ๋อเราต้องการให้มันออกเจ้าก็เด้อเราถือว่าเจ้าตัดตัวนี้ออกประมาณ15
อ๋อ เออ
มื้อหรือว่าอาทิตย์นึงนี้ละ
แล้วมันจะปง
แล้วมันออกเลยนะ
อ๋อสั่นวะ
มันออกแล้วหลังจากนั้นเราเจ้าจึงมาเอา ผ้าไม้สอดหันตัดไม้สอดแล้วเป็นคืบนี้เนาะ แล้วเป็นเปี้ยงเป็นเปี้ยงเลยเจ้าตัดแล้วเป็นเปี้ยงแล้วเจ้าจึงเอาไม้ พวกนี้ละหัดออกแล้วมาหองซะนี้แล้วเอาไม้สอดตัวนี้มาปกตามันไว้
อืม
เราจึงเอายางพันใส่คักๆเราถือว่าเขาเจ้าเอาไปแล้วถือว่า บอกไปสามซะเราถือว่าแกะตัวนี้ออก บดมันก็ออกอันนี้
เออเฮาเลือกเอาต้นใหญ่ไปก่อนวะนี่ต้นน้อยเอาไว้ก่อน
ขึ้นกับต้นใดถ้ามันง่ายก่อนนะเราพันก่อน
เออ
ถ้ามันง่ายเสมอกันเขาก็พันเรียนไปรถเขาขุดไปพร้อมกันรถ
เออ
ต้นน้อยที่ถ้าหากว่า มัน ยังบ่ทันพันเราถือว่าเขาป้าไปก่อน
อืมให้มันใหญ่เนาะ
นะ หลังจากพวกที่ว่ายังบ่ทันขุดได้พื้นพันติดแล้วนั่นตาเขียวๆนั่นติดหมด
อืมอืม
แต่ว่ายังบ่ทันถึงเวลาที่ว่าเก๊
6,500โอ้ถือว่า
ราคา12 นี่ยัง 7,000เลยเด้
ได้ราคาดีเด้อนี่ ราคา2-7,000
ราคา12น่ะ
<laughs> คนทางใดมาซื้อส่วนหลายนี่
โอ้ภายในเมืองนี่ล่ะ
คนในลองซานนี่เอง
ล่องซานนะครับอัน แขวงไซสมบูรณ์นี่ล่ะบางคน
แขวงไชสมบูรณ์เนาะ
บางเจ้าเราถือว่าเขาเจ้ามาเตะกำแพงเป็น
อืม
กำแพงครับนุนไฮ
เออนู่นให้
นุนไฮ
ทางไปนครหลวงนี่
เจ้า
อ้าวอ้ายอั่น อยู่บ้านแถวนี้วะ
บ่อยู่คอนวัดนี่นะ
อยู่คอนวัดอันนี้ดินมาเซาวะ
โอ้ดินเศร้าเลยถ้าบ่เศร้าถือว่า บ่ได้เลย
โอ้นี่ว่าดินคิดว่าดินเจ้าเอง <laughs> เซา
บ่ดิน
เฮ้ยก็บ่ได้กวางมาได้นี่เนาะอันนี้ จักล้านต่อปี ค่าเซาดิน
อันถ้า เจ้าเศร้าได้ทึกแล้วก็ทึกบางเจ้าเราถือว่าอันนี้2 ล้านต่อ2 ปี
เออ2 ล้าน2 ปี มันบ่กว้างบ่ได้เด้เนาะ
บ่กว้างปานใดนะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปีนี้ไปเศร้านี่ถือว่า
ขึ้นราคา
บ่ได้เลย
<laughs>
ก็เจ้าว่าเงินบาท
เฮ็ดได้จักปีแล้วนี่เซาได้จักปีละ
โอ้ยหาก็เศร้าปีนี้นะ
หากันเซาปีนี้
ปีนี้ละปีสิมานี่พวกนี้เราก็เจ้ามีแต่ว่าดินพวกนี้มีแต่ว่าก็เจ้ามาแต่คอนวัดออกมาสร้าง ขาย
เห็นคนหินซ้อ
เจ้า
มาติดตาเอิ้นเขาเอิ้นติดตาบ่
เจ้า
เอิ้นติดตาบ่เขาเอิ้นนะ
ติดตาแล้วถ้าเขาบ่สร้างแล้วเขาให้ก็เจ้าจ้างก็เจ้ามาติดรถ
เอิ้นว่าติดตา ติดตานี่ต้นเท่าใดค่า6 ไร่
600 600ต่อต้น
เออ อันนี้ ใช้เวลาดนปานใดเราจั่งได้ต้นหนึ่งนี่อันกว่ามันสิใหญ่ส่ำนี้นี่
เอาปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง โอ
อ๋อตั้งแต่เดือน9เรามาฮอดยังพ่อมันยังมันบ่ทันฮอดซ้ำเลย
้ เออแต่เดือนเก้า
เดือน9ปีกายนี้
เก้า
นี่
ไล่10 11 12 1 2 3 4 5เดือนหาเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ8 เดือน
ถ้าหากว่าต้นยางมันง่ายดินนี่มันงามนะดินเลี้ยงประเภทดินแดงปูนทรายนี่ถือว่าดินประเภทงามนี่ถือว่าง่ายกว่านี้แล้ว
เออ อืม อืม
ปีหนึ่งนี่ทบโปรตีนพุ่น
อันนี้งามบ่เสมอเนาะ
อันนี้งาม
อันนี้มีคนมาติดต่อซื้อแล้วแม่นบ่
โอ้ย
จังถอนนี่
ก็เจ้าติดต่อซื้อแล้วจึง
เออ
พูดเด้ ถ้าก็เจ้าบ่ได้ติดต่อซื้อแล้วถือว่าป้าไว้
ท่านผู้ชมผู้ใดอยากซื้อต้นยางก็ติดต่อมาทางเทอรี่ได้เด้อสิมาถาม <laughs> เบอร์โทรให้ <laughs> ฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้อ้ายบางเทื่อมีคนอยากโทรมาถามซื้อนำเจ้า
อัน2 2 0 2 2 0 0 2 0อัน5520
020 5520
6022
6022
เจ้า
โทรมาถามตรงจากเจ้าของสวนเพิ่นได้เลย <laughs> เฮาเป็นสื่อกลางให้
อันเขาหาก็ไปเศร้าอยู่ข้ามไปฟ้านั่นดอก
ก็มีอีกวะเซาอีก
อยู่พุ่นเขาก็
งามงามบ่ตอนนั้น
ไอ้เขาก็ข้ามไปเศร้าอยู่ฟ้าพุ่นเราบอกประมาณ2ไร่ไป
ฟา กน้ำซ่านเพิ่นวะ
ฝากน้ำสารนี่นะ
เออทางนั้นดินงามบ่
งามคือกัน
งามคือกัน
ดินประเภทดินแดงดินกับเจ้าเฮ็ดอย่างนี้ก็งามนะ
อืม
ก็เจ้าก็เฮ็ดหลายส่วนหลายก็เจ้าเฮ็ดที่จำนวนหนึ่งก็เจ้าเฮ็ดขายจำนวนหนึ่งก็เจ้าเฮ็ดปลูก
เออเขาเจ้ามีบ่อนปลูกเนาะ เฮ็ดไปปลูกเองขายนำ
ขายนำถ้าผู้ใด
มันหลายขายนำ
ต้องการละโอ้ยไอ้ก็สิไปปลูกหรอบอกแต่ว่า เอื้อยจะว่าโอ้ขายก้อนเริ่มปีนี้มัน บ่ได้ ปลูกละปีหน้าจึงสิปลูกละจึงสิเฮ็ดใหม่เอ้าก็ซั่นเอาตาม
เออ
เว้าละ นั่นน่ะถือว่าปีนี้เพิ่นสิขายก่อนละปีสิมานี่ละจึงเริ่มปลูกละจึงสิเอาไปขาย
เออ โอเคอ้ายขอบใจเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
ขอบใจเจ้า ถือว่า เป็นอาชีพที่น่าสนใจเนาะท่านผู้ชม สำหรับคนที่ดูมันคนมีความรู้เกี่ยวกับ การ ปลูกยางนี่นะ ก็สามารถมาเฮ็ดได้ดินอยู่ล่องซานนี่หลาย ดินแคมบ้านเป็นสวนเป็นสวนนี่เขาเจ้าให้เช่า บางคนบ่ให้เช่าเขาเจ้าก็ปลูกหญ้าจั่งซี้มันจะบ่ได้หลายเนาะปลูกอ้อย ปลูกยางจะได้หลายกว่า ท่านผู้ชมก็ถือว่า ได้ความรู้หลายเติบเนาะเกี่ยวกับ การปลูกยางหรือว่าอาชีพเสริมอยู่ที่เมืองลองซานแขวงไชยสมบูรณ์และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็อาจจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชม